บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของอุมมี่ทุกๆคนนะคะลูก เอาวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในวันอังคารที่ หก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะลูก อ่า โอเคนะคะ ในวันนี้นะคะลูกในวันนี้นะอุมมี่ขออนุญาตยังไม่ลงเรียนใน หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เนื่องจากว่าเราเพิ่งได้ใบงานชุดใหม่ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้อุมมี่ก็เลยอยากจะให้เราทำแบบทดสอบท้ายบทที่หนึ่งก่อนนะคะลูก วันนี้อุมมี่จะให้เราทำแบบทดสอบท้ายบทที่หนึ่งก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวอุมมี่ให้อักษรตัวแรกไปก่อนนะคะลูก อักษรตัวแรกสำหรับวันนี้นะคะก็คือ O นะคะ ตัวอักษรตัวแรกก็คือ O นะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบท้ายบทกันเลยค่ะนักเรียน อ่า โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ หน้าแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ แบบทดสอบท้ายบทนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งความหลากหลายของ สิ่งมีชีวิตนะคะลูก อ่า โอเคนะคะ ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นให้เราหาใบงานแบบทดสอบนี้ให้เจอก่อนนะคะลูก อยู่ในชุดใบงานใหม่ที่อุมมีเพิ่งให้นะคะ ให้เรานะคะ ให้เราเมื่อเราหาเจอแล้วนะ เดี๋ยวให้เรา รวมนะคะ รวมใบงานเก่ากับใบงานใหม่นะคะ เข้าด้วยกันเลยเพื่อที่ ง่ายในการ ค้นหานะคะ เพื่อให้ง่ายในการค้นหานะคะ เอามาวางวิชาวิทยาศาสตร์ก็เอามาวางไว้ด้วยกันเลย อ่า โอเคนะคะ ลูก ก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เดี๋ยวให้เราเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ หาเจอกันได้ยังคะลูก หาเจอแล้วนะ หาเจอแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ อ่า เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยแล้ว อ่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรา ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ลูก อ่า คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมาย กากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาท หน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ให้เรากากบาทนะคะ ลูกให้เรากากบาทหน้าคำตอบนะ อ่ะ เดี๋ยวมีให้อักษรตัวที่สองก่อนนะคะ อักษรตัวที่สองสำหรับวันนี้ก็คือ V นะคะ อักษรตัวที่สองสำหรับวันนี้ก็คือ V นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลยนะคะ ข้อแรกนะ ข้อแรก เอ๊ะ แต่อุมมี่คิดว่าบอสี่นี่น่าจะ อ่านเองได้แล้วเนาะ เออ น่าจะอ่านเองเนี่ยแล้วอ่านแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวมีอ่านให้ก่อนนะคะ มีอ่านให้ก่อนนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะลูกอ่ะต่อไปข้อที่หนึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดใดไม่เป็นทั้งพืชและสัตว์สิ่งมีชีวิตชนิดใดไม่เป็นทั้งพืชและสัตว์อะอะไรในนี้ที่ไม่ใช่ทั้งพืชแล้วก็ไม่ใช่สัตว์นะคะอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชแล้วก็ไม่ใช่สัตว์นะกอไก่เห็ด กอไก่เห็ดขอไข่มอสขอไข่มอสคอควายปะการังคอควายปะการังงองูมนุษย์งองูมนุษย์อ่าอะไรที่ไม่ใช่พืชแล้วก็สัตว์นะคะให้เราสังเกตจากลักษณะภายนอกแล้วก็ลักษณะการดำรงชีวิตด้วยนะคะลูกถ้าเรามองไม่ออกว่าเอ๊ะอะไรนะที่ ไม่ใช่ทั้งพืชแล้วก็ไม่ใช่ทั้งสัตว์ให้เราดูที่ลักษณะภายนอกแล้วก็ การดำรงชีวิตนะคะอ่าข้อที่สองนะคะเห็ดราจัดเป็นสิ่งมีชีวิตพวกใด ข้อที่สองเห็ดราจัดเป็นสิ่งมีชีวิตพวกใดอ่าถ้าจำไม่ได้อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปดูแล้วล่ะค่ะลูกเพราะว่าอุมีได้สอนไปแล้วนะ กอไก่ผู้ล่ากอไก่ผู้ล่าขอไข่ผู้บริโภคขอไข่ผู้บริโภคคอควายผู้ผลิตคอควายผู้ผลิตงองูผู้ย่อยสลายงองูผู้ย่อยสลายนะคะ อ่าโอเคนะคะลูกใครได้คำตอบแล้วให้เรากากบาทไว้เลยนะคะ ข้อที่สามม้าน้ำจัดเป็นสัตว์จำพวกปลาเพราะเหตุใดข้อที่สามม้าน้ำจัดเป็นสัตว์จำพวกปลาเพราะเหตุใดนะคะ ทำไมม้าน้ำถึงเป็นปลาล่ะ เอออะไรที่เป็นเหตุผลที่ทำให้ม้าน้ำเป็นปลาก็ไก่ว่ายน้ำได้ก็ไก่ว่ายน้ำได้ขอไข่อาศัยอยู่ในน้ำอาศัยอยู่ในน้ำคอควายมีครีบใช้ว่ายน้ำคอควายมีครีบใช้ว่ายน้ำงองูกินอาหารเหมือนปลากินอาหารเหมือนปลานะคะทำไมถึงจัดเป็นสัตว์ อ่าว่ายน้ำได้ใช่ไหมว่ายน้ำได้แล้วเป็นสัตว์เลยไหมคะ อาศัยอยู่ในน้ำ เอออะไรที่อาศัยอยู่ในน้ำเป็นสัตว์หมดเลยใช่ไหม เป็นสัตว์จำพวกปลาเลยหมดหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่รู้นะข้อนี้ถ้า ไม่ถ้านักเรียนไม่แน่ใจก็เกิดเปิด Google ดูนะคะว่าทำไมม้าน้ำถึงเป็นสัตว์นะคะลูกทำไมม้าน้ำถึงเป็นสัตว์อ่ะลองเลือกเลยนะคะทั้งสี่ข้อนะ ข้อที่สี่นะคะลูกหากต้องการสังเกตลักษณะของนก ของของนกที่เกาะอยู่บนยอดไม้สูงต้องใช้อุปกรณ์ใดนะคะ อยากจะดูนกที่อยู่บนยอดไม้ ที่ไกลออกไปนะคะอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้คืออะไรนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้คืออะไรกอไก่แว่นตากอไก่แว่นตาอันนี้นักเรียนรู้จักไหมคะแว่นตารู้จักนะแว่นตาที่เราเอามาใส่กันนะคะลูก อ่าเอามาใส่นะคะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับคนที่สายตาเสียนะ หรือแว่นกันแดดอะไรแบบนี้นะคะใช่ไหมขอไข่แว่นขยาย อ่าแว่นขยายเอาไว้ไปเอาไว้ขยายนกได้ไหมคอควายกล้องจุลทรรศน์ กล้องจุลทรรศน์มีบอกแล้วนะว่ากล้องจุลทรรศน์เนี่ยเอาไว้ส่องอะไรสิ่งมีชีวิตที่เล็กมากๆนะคะที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เราก็ใช้กล้องจุลทรรศน์ในการ ดูนะคะลูกงองูกล้องส่องทางไกล กล้องส่องทางไกลนี้เอาไว้ส่องดู สิ่งที่อยู่ไกลออกไปนะคะที่เรามองไม่เห็นอยู่ไกลมากนะคะ ก็เอากล้องส่องทางไกลไปดูนะคะลูกอ่ะใครได้คำตอบแล้วก็กากบาทนะคะ ข้อที่ห้านะข้อที่ห้าเปลือกผลไม้ในถุงพลาสติกที่มัดปากถุงไว้แน่นเมื่อทิ้งไว้จะเกิดสิ่งใดภายในถุงอาจผลไม้ที่เราซื้อนะคะลูกพอเราไม่กินเลยใช่ไหมพอมันนานๆเข้ามันก็จะขึ้นเป็นยังไงเห็นสี เขียวๆขาวๆนะคะลูกนั่นคืออะไรนะคะ ก็ไก่ราก็ไก่ราขอไข่มดขอไข่มดคอควายแมลงคอควายแมลงงองูปลวกงองูปลวก อะไรคะได้คำตอบแล้วก็ เขียนเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวมีให้ตัวอักษรตัวที่สามนะคะลูกตัวอักษรตัวที่สามสำหรับวันนี้นะคะก็คือ U นะคะตัวอักษรตัวที่สามสำหรับวันนี้ก็คือ U นะคะ อ่า ถัดไปนะคะไปข้อที่หก การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตในข้อใดถูกต้องการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตในข้อใดถูกต้องนะคะอ่าข้อไหนที่จัดกลุ่มได้ถูกต้องนะคะอ่ะโอมีก็มีกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์แล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะก็ไก่ก็คือกุหลาบอยู่กลุ่มพืชถูกไหม กลุ่มสัตว์ก็คือมีช้างมีเห็ดกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ก็คือบัวปลานะคะ ขอไข่กลุ่มพืชก็คือช้างปลากลุ่มสัตว์กุหลาบเห็ดกลุ่มที่ไม่ใช่พืชสัตว์ก็คือบัวนะคะคอควาย กลุ่มพืชก็คือบัวกุหลาบกลุ่มสัตว์ก็คือช้างปลากลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ก็คือเห็ด นะคะ งองูนะคะกลุ่มพืชก็คือบัวปลา กลุ่มสัตว์ก็คือกุหลาบเห็ดแล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ก็คือช้าง เออถูกไหมข้อไหนที่ถูกข้อไหนที่จัดกลุ่มได้ถูกต้องก็กากบาทเลยนะคะ กอไก่ขอไข่ขอควายหรือ งองูนะ อ่าต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ กบกิ้งก่าหมีกระต่ายมีสิ่งใดเหมือนกัน อะไรที่เหมือนกันนะคะ ระหว่างกบกิ้งก่าหมีกระต่ายกอไก่ลักษณะใบหูนะคะลูกกอไก่ลักษณะใบหู ขอไข่จำนวนขาขอควายจำนวนหาง งองูขนบนผิวหนัง อะไรที่มันมีเหมือนกันนะคะกอไก่ลักษณะใบหูขอไข่จำนวนขาขอควายจำนวนหางงองูขนบนผิวหนัง อ่าโอเคข้อที่แปดนะคะข้อที่แปดมีอยู่ข้อที่แปดแล้วนะ ใครตามไม่ทันนะคะก็ย้อนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก อ่าข้อที่แปดตำลึงที่เลื้อยพันบนรั้วบ้านแสดงให้เห็นว่าต้นตำลึงเคลื่อนที่ได้เหมือนงูหรือไม่ อาจตำลึงที่เลื้อยพันบนรั้วบ้านนะคะรู้จักต้นตำลึงไหมคะลูก ต้นตำลึงนะคะต้นตำลึงเป็นเป็นยังไงคะ อ่า ปุโจกามะ นะคะลูกเออไปถามแม่นะต้นตำลึงเป็นยังไงนะคะลูก อ่าต้นตำลึงนะคะที่พันบนรั้วบ้านแสดงให้เห็นว่า ต้นตำลึงเคลื่อนที่ได้เหมือนงูหรือไม่นะคะ กอไก่ ใช่นะคะต้นตำลึงเลื้อยได้อะถูกไหมต้นตำลึงเลื้อยได้ไหมคะ ขอไข่ใช่ต้นตำลึงมีหนวด คอควายไม่ใช่นะคะไม่ได้เลื้อยเหมือนกับงูนะต้นตำลึงไม่มีเกล็ดเพราะว่าต้นตำลึงไม่มีเกล็ดเหมือนงูนะคะงองูไม่ใช่เพราะเป็นการเคลื่อนไหวเข้าหาแสง ที่ต้นไม่ใช่นะคะเพราะว่าที่ต้นตำลึง พันรอบ รั้วบ้านนี้เพราะว่าเป็นการเคลื่อนไหวเข้าหาแสงใช่ไหมเพราะว่าพืช ต้องสังเคราะห์ อาหารใช่ไหมลูกด้วยแสงนะคะใช้แสงในการสังเคราะห์อาหารเอาข้อไหนที่ถูกต้องนักเรียนก็กากบาทเลยนะคะ อ่าต่อไปข้อที่เก้านะคะลูกข้อที่เก้านะถ้าใช้การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเป็นเกณฑ์จอกอยู่ในจะจอกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับสิ่งมีชีวิตข้อใดนะคะ จอกนะคะลูกจอกจอกก็คือ มันมีบอกว่ายังไงดีเอ่ย มันอยู่ในน้ำนะคะลูกที่เราเห็นแบบ เหมือนกับว่า อืมเวลาเราไปที่บึงแล้วเราเห็นน้ำสีเขียวเต็มเลยนะคะลูก เวลาเราเห็นน้ำสีเขียวเต็มเลยแล้วก็พอเราไปสังเกตใกล้ๆมันมี เหมือนใบเล็กๆขึ้น เหมือนใบเล็กๆขึ้นมาเต็มเลยอะค่ะลูกอันนั้นแหละเรียกว่าจอกนะคะ อ่ะ คำข้อใดถ้าใช้การดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตเป็นเกณฑ์นะคะจอกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับสิ่งมีชีวิตข้อใด ก็ไก่กระพรุนนะคะขอไข่เห็ดโคนคอควายรอยแดงงองู แหนนะคะแหน อ่ะ ข้อไหนที่เราไม่รู้จักให้เรา ไปค้นรูปนะคะไปค้นรูปมานะจะได้เห็นง่ายๆเพราะมีบอกแบบนี้นักเรียนอาจจะ มองไม่ออกนะคะว่ามันเป็นยังไงนะ ข้อที่สิบนะคะลูกข้อที่สิบจุลินทรีย์ไม่มีประโยชน์ในเรื่องใด ข้อที่สิบจุลินทรีย์ไม่มีประโยชน์ในเรื่องใดนะคะ อะอะไรที่ไม่ใช่ประโยชน์ของจุลินทรีย์นะคะก็ไก่การผลิตนมเปรี้ยว ก็ไก่การผลิตนมเปรี้ยวขอไข่การหมักข้าวหมาก ก็ไก่ขอไข่การหมักข้าวหมาก การหมักข้าวหมากข้าวหมากนี่นักเรียนรู้จักไหมตาแปนะคะตาแปเป็นข้าวหมากนะ อ่าคอควายการผลิตปุ๋ยชีวภาพการผลิตปุ๋ยชีวภาพอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราเอา อาหารหรือว่าเศษอาหารที่ไม่ใช่แล้วแล้วก็ตั้งหมักหมมกันมันก็จะเป็นยังไงคะจุลินทรีย์มันก็ช่วยในการย่อยสลายทำให้เราได้ปุ๋ยชีวภาพนะคะ งองูการผลิตอาวุธชีวภาพงองูการผลิตอาวุธชีวภาพข้อไหนที่ไม่ใช่ประโยชน์ของจุลินทรีย์นะคะ อ่าโอเคนะคะสิบข้อเสร็จแล้วสิบข้อตัวอักษรตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะตัวอักษรตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ L นะคะตัวอักษรตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ L อ่านได้ไปแล้วสี่ตัวนะคะอุมีให้สี่ตัวนะตัวอักษรตัวสุดท้ายก็คือ L นะคะเอาวันนี้ ได้ไปแล้วสี่ตัวนะคะตัวอักษรสี่ตัวอักษรกลับไปหาความหมายด้วยนะคะลูก อ่าหมดแล้วนะคะ อ่าให้เรากากบาทไว้วันนี้นะคะแล้วก็อุมีมาเฉลยในห้องในคาบนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะลูกแล้วก็ละหมาดให้ครบห้าเวลานะคะ สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์